Soul Link กฎการเล่นเกมที่ต้องเชื่อใจเพื่อนขั้นสุด โปเกมอนของพวกเราครับจะมีชีวิตที่ผูกกัน หากโปเกมอนของใครสักคนครับถูกน็อกไปก่อน
นายทำอะไรของนายนี่
โปเกมอนของเพื่อนคนอื่นครับจะถูกน็อกตามไปด้วย แต่ทว่าหนึ่งในกลุ่มของพวกเรานั้นมอสซี่แมนเป็นคนที่มีประสบการณ์การเล่นเกมโปเกมอนน้อยที่สุด
ทำไมกูจับไม่ได้อะอ่ะเอกแนะนำดิทำไง
ก็กูปล่อยมันตายพี่ตายผมก็ปล่อยตาย
เรียกได้ว่า battle ไม่เป็นเลย
มอสหยุดแท็กซี่
ผมและ ekcaliber ครับจะต้องพามอสซี่แมนครับชนะเกมนี้จนเป็นแชมเปี้ยนไปพร้อมกับพวกเรา พวกเราจะรอด challenge นี้ไปได้หรือไม่ มาดูกันได้ใน Pokemon Emerald Trio Soul Link
เกลียดมึงทุกคนเลย
แม่ง
มาเริ่มมอนเริ่มมอน
เอาล่ะจังหวะนี้แหละดูนี่ว่าใครจะเกลือ
อย่าเพิ่งนะโหวตก่อนถ้าเลือกฝั่งก็ฝั่งเดียวกันเลยซ้ายขวากัน
เลือกเองไม่ได้เหรอมันยากนะเว้ยภาคนี้
เออว่ะมันยากไม่โหวตไม่โหวตไม่โหวตเลือกเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
เออเมื่อโหวตอย่าหาเรื่อง
เออไม่หาเรื่องไม่หาเรื่องไม่หาเรื่องมันยากจริง
มันยากขนาดไหนวะอ่ะกูเอากลาง
ใช่
เฮ้ยอีบุย
จังหวะที่โตโกะ
ผมกลางนะผมเอากลางผม
อีบุยดิวะ
ไอ้
เอากลาง
มันได้ทะเลสาบไอ้
กูไปแล้ว
โปเกมอนเซตเดียวกันมูฟเดียวกันครับ
ไม่มีตัวอื่นเหรอ
วีซิ่ง
เวลาสู้ก็ต้องโปเกมอนตัวเดียวกัน
เฮ้ยทำไมมอสมันเริ่มอะไร
เนี่ย
ไอ้
ไปแล้ว
เฮ้ยกูว่ามันผิดปกติแล้วมอสมันลืมปรับไอ้นี่ปะวะ scaling ปะวะ
ปั๊บปั๊บ
เหมือนกันป่ะเหมือนกันไอ้แม่งกูได้แต่ล่างพวกนี้ตัวนี้ไอ้พีจูปี
โอ้ baby
โปโมโซไอ้
ไปแล้วเอมเบอร์ทีเดียว
ไปอีบุย
โคตรเท่
ไปเลยอีบุย
กูไม่เล่นโซลิงแล้ว ไปเลยเบียร์
แท็กเกิล คุณตั้งชื่อเบียร์ไปแล้วเหรอ
เออมันต้องชื่อเดียวกันนี่หว่ากูลืม
ปกติเวลาเราจับโปเกมอนได้ครบ 3 ตัว พวกเรา 3 คนครับจะสุ่มชื่อจากคนที่ donate ใน live stream ครับมาตั้งชื่อให้กับโปเกมอนของพวกเรากัน และเป็นชื่อเดียวกันครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าโปเกมอนทั้ง 3 ตัวนี้มีชีวิตต้องผูกกัน แต่ทว่ารอบนี้ครับมอสซี่แมนดันตั้งชื่อไปซะก่อน ก็เลยไม่มีการสุ่มชื่อตั้งแต่แรก
มา ability ผมเป็นอย่างนั้นนะ
เพราะว่าเราเปลี่ยน ability ไง
อ๋อเหรอ
อาบีคุณอะไรวะไฟฟ้าแรงขึ้นคุณมีไฟฟ้าป่ะ
ไม่มี
เออนั่นแหละ
เอามาตรงนี้
ไอ้ท่าผมโคตรโกงเลยเอกดูแม่งดิ
โกงจริงๆนี่
ปั๊บหนึ่ง
นายแน่ใจนะปรับเหมือนกันอะ
เขาเรียกว่าคนโชคดีพี่สุดยอดจริง
คุณไปตีคู่แข่งยัง
อย่าง
ขึ้นไปบนขึ้นไปบนอ้าวกูยังไม่มีท่าเพื่อตีมัน
อย่าตายนะกูขอร้อง
เออถ้าตายก็เริ่มได้ใหม่ไงแค่นั้นเอง
ชาซาร์กู
ไม่ยังเริ่มไหนไม่ได้เพราะว่ามันไอ้นี่
ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้
โอ้โหกูจะล่าจริงด้วยว่ะ
โอ้
เฮ้ยเอกดูเอกดู
กูจะล่าจริงด้วยว่ะโดนรับโทตายปะเนี่ย
เฮ้ยมันมีวิ่งแท็กว่ะไม่รอด
ไม่มี โอ้โห รอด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 
โอ้โหนึกว่าจะโดนปลาหินแตกตายแล้ว
จริง
อ๋อ ผมลืมบอกไปว่าในแต่ละถนนเราสามารถจับโปเกมอนได้แค่ถนนละตัวเท่านั้น หมายความว่ากว่าจะถึงยิมแรกเนี่ย เราจะมีโอกาสจับโปเกมอนได้เพียงแค่ 7 ตัวเท่านั้น และที่สำคัญ ถ้าคนใดคนหนึ่งพลาดการจับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ถนนเส้นนั้นครับ ทั้ง 3 คนจะอดจับทั้งหมด
เอาล่ะเส้นแรกตรงนี้แหละ
จับมันกี่ตัว
ตัวเดียวได้แค่ตัวเดียวนะคุณต้องจับให้ได้นะ ไม่รู้กูอาจจะจับไม่ได้ก็ได้
ไอ้ผมอาจจะได้ไข่ก็ได้
ตายแล้วไอเวนแบนดอนมันมีมันเป็นเหล็กกูตีไม่เอาเข้า
ไอ้
มันก็ไม่เหลววะ
เนี่ยเห็นไหมว่าจะมีสัญลักษณ์เลขหนึ่ง
อ๋อ
เลขหนึ่งอยู่ตรงด้านใต้ชื่อของโปเกมอนได้เลย
ได้ไข่ได้ไข่จริงด้วย มา
คุณตีมันตายเลยนะเนี่ยเห็นป่ะกด R กด A ปุ่ม R 2อ่ะจะปาบอลเลย
มันจับได้ 100% เลยปะ
ไม่
ไม่ร้อยไม่ร้อยไม่มีร้อยทั้งนั้น
เห็นไหม ถ้าคุณฆ่ามันตายคุณหนีคุณเสียเลยนะ
กูไม่จับดีไหมเนี่ย
ถ้าเกิดนายฆ่ามันคนอื่นก็อดจับด้วย
รอ
เออ
ใช่
จับให้ติด
กูจะเป็นตัวร้ายของทุกคน กูจะเป็นตัวร้ายของทุกคน
ไม่มีท่าแซงไม่ได้ไม่ไอ
เฮียชิบหายแล้วทุกคนทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็น
เอกว่าไม่จับแล้วอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวกูปาบอลลูกที่3นะ
เฮ้ย
กูไม่กล้าเสียบอลไอ้เนี่ย
โอ้ย ผมขอโทษทุกคน
ปลาสดไปเลยปลาสดไปเลย
กูสดอยู่กูสดมา3 ลูกแล้ว
กูสนอยู่กูสนอยู่
กูสดมา3 ลูกแล้ว
ตายแล้วเลย
พี่ผมไม่มีบอลเหลือแล้วอะ
ไม่ หมดแล้วเหรอ
เหลืออันนึง
ไอ้ทำไงมีอะไรเซฟแต้มไหมอย่ากดลันด้วย
เนี่ยลองตีเถอะลองสกิดดูไป
โอ้ดูแต่ละท่ากูโคตรแรง
ไม่ได้เปิดทุกท่า
โอ้
โคตรแรง
ตายอ่ะมันตาย100%อ่ะ
ลาก่อนนะทุกคน
ไหนเดี๋ยวรอเอกนี่เอก
พี่เอกโชว์ดิ
ไหนเอกเจอบอลอะไรวะ
มา
อยากรู้เผื่อได้รู้สึกว่าตัวเองจะได้ไม่ต้องเสียดายเสียดายป่ะ
เดี๋ยว เอาปิดก็ไม่รู้ไงไม่รู้มันโวเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อใช่มันมีอีโวใหม่
อ๋อเหรอ อ๋อ
ใช่
จะปาบอลเลยไหม
ลูกสุดท้าย
ปาไปเถอะ
อ่ะ
กด A B A B เหมือนกับตอนเด็กอ่ะ
A B ไหม ไม่ได้
กูตายแล้วด้วย
เฮ้ย
ไป
อ้าว
เอาไม่ได้
เลิกไปกลับตัวมาไป
ฆ่าทิ้ง เลย มาจับมาข้างบนตัวหนึ่งเอกเจอแล้ว เอาปล่า
ผมเจออะไรอ่ะ
ไอ้ส
ใช่เราเจอ
ไต
แอปล่าเนี่ย
เจอไข่อีกแล้ว
เพราะว่าตัวนี้ก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะ teleport หนี
กูเจอไข่สองรอบซื้อแล้ว
ซื้อบอลยัง กี่ลูก
10 ลูก
10 ลูก
กูต้องได้สักลูก ไป A B A B รัวๆ
เอ้ย
นี่
คุณถ้าผมฆ่ามันก็ตาย
ก็ตายดิ
เฮ้ยเขาให้บอลฟรีมา1บอลนะเว้ย
ก็คุณซื้อ10 ลูกมันแถมให้1 ลูกเลย ไอ้คุณจับไม่ได้ไง
ก ดทุกปุ่มรัวๆแล้วตอนนี้
คุณจะฆ่ามันตายวะเนี่ย
อย่านะ
เดี๋ยวก่อนจะจับอะไรเนี่ยดูก่อนว่าคุณจับได้เปล่ามัน
โอ้เสียวเหมือนกัน
teleport หนีเนี่ย
หนึ่งอ้าวจริงเหรอ
อ้าวจริงเหรอ เดี๋ยวจริงวะเนี่ยนี่ต้องคุณปาลูกแรกเหรอ
ก็ใช่ไงมัน
อ๋อ
teleport ไงเรียบร้อยแวบ
อ้าว
เอา
อ้าวไอ้
ไอ้ จับอีก
กูก็ไม่จับดิ
มัน teleport ไอ้กูทำอะไรไม่ได้เปล่าวะ
เอลเสียจริงด้วยมันแถบอดหายไปเลยอ่ะจับไม่ได้แล้ว
เอา
จับลัน
ใช่
มากูเสียบอลฟรีไปสองลูก
จับไม่ได้
เสียเหมือนกันเลย
เอาล่ะรอบนี้
มีที่หนึ่งมีที่หนึ่ง
อ่ะโอ้โห
โอ้โห
มันต้องได้โง่กันบ้างแล้ววะ
เวล 3
โอ้พี่ ถ้าไข่มันยังจับไม่ได้ผมว่าตัวนี้มันก็ไม่มีวันละมั้ง
ไหนเจออะไรเจอชิงลิงเหรอ
ไปแล้ว
ไอ้เฮ้ยกูมันไม่น่ามีไฟมั้ง
โอ้คุณผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ผมโดนพิษแล้วด้วย
เอางี้
ทำไง
พ่นไฟไหมคิดว่ามันต้านไฟป่ะ
โอ้โหคุณ
แต่ว่าเรียกว่า3คูณ12อ่ะ
ห่างกัน9เวลนะ
อ่ะเราจับได้แล้วเนี่ยอ่ะ
จับได้แล้ว1ว่ะ
รอชื่อแล้วอ่ะ
ไอ้จับอีกเนี่ย
อ้าว
เอมเบอร์ไม่ตายนะเอมเบอร์ไม่ตายนะ
กะจะมากดดันผม
เราเอมเบอร์สักทีดิ
ไอ้เมื่อกี้
เอมเบอร์ไม่ตายหรอกมันเว็บมอท่ามันถึกพอ
แต่ว่าเลเวล3ไง13กับ12
นั่นแหละเอมเบอร์ได้มันไม่ตายหรอก
พูดเองนะไปแล้วตูด
เอออ๋อ
โอ้
อู้ไป
เออว่ะ
เนี่ยเชื่อผม
อ้าว
ผมได้แล้วครับแม็กโมทา
เอาไอ้ ปัญหาอยู่ที่กูแล้ว
โอ้โอ้ my bro
ไอ้
กูก็ลุ้นด้วยกูรอตั้งชื่อเลย
เอ้ายังไงเลยน่ะ
ไม่ได้อ่ะ
ยังไงเลยน่ะ
ไอ้นี่เรื่องครึ่งหลอกกูแทงเข้าไปทีเดียวเองนะ
หนึ่ง
ไม่มีท่าตรงท่าต่อด้วยเหรอ
พอไปแล้ว ได้แล้ว
โอเคอ้าวรอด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 
สุ่มชื่อเอิร์ธแช็คเกอร์
และอีกอย่างครับในเกมนี้โปเกมอนทุกตัวที่จับมาได้นั้นจะทำการสุ่มร่างพัฒนาทั้งหมดใหม่หมดเลยหรือก็คือตัวที่ดูเก่งก็อาจจะเปลี่ยนร่างไปเป็นตัวที่ไร้ประโยชน์ไปเลยก็ได้
ดูยังว่าไอเอิร์ธแช็คมันเปลี่ยนยังไง
เออยังไม่ดูเลยว่ะ
ดู
โอ้โห
โอ้โห แต่ว่าแต่ตอนเปลี่ยนเริ่มต้นมันต้องเปลี่ยนด้วยไฟสโตนอะดิ
โอ้
ไอ้โอ้โหแต่ว่าไฟโตนกลายเป็นน้ำเนี่ยนะ มันอยู่ไหนเนี่ย
ลองหาไปเรื่อยอยู่ไหนอ่ะอันนี้ไง
No evolution
อะไรวะมัน no evolution วะ
สุด
ไอ้มันดีอ่ะ
ไอ้โคตรดีเลยไหนลองดูที่ชิงลิงแปลงไปอะไรได้บ้าง
มี โอ้ย
เออเช็คกูเกือบไม่ได้ไปต่อ
ขอโทษนะทุกคนขอโทษจริงๆเมื่อกี้ลืมไปมันมีท่าถอดโซ่
ไอ้ขาสั่นเลยเมื่อกี้
เหลือหนึ่ง เออเช็ครถเอ้ากูมองจอเองอยู่
คุณหิวยังคุณหิวยัง
อ๋อโอเคดีมันไม่
อย่าเพิ่งใจ
อ๋ออันโนนแต่ถ้ามี
เก่งมันไม่เก่งไม่เก่ง
explosion ขึ้นมานะ
ไม่มี
ไหนกูลองมั้งสิ
อะไรคุณซ่าเลยเหรอคุณเจออะไร
ผมอยากจะรู้
ไปหินคุณแพ้ผีคุณสี่
โอ้
เอวมันถึงสบายสบายตีไปเถอะ
ตบ
ดราก้อนเบสไปแล้วปูด
ไอ้มันมีเซอร์ดี้ว่ะ
สบาย ผมแม่งสุดยอดจริงว่ะ
เอาละคุยกับไอ้เสร็จแล้วไปจับมอนดีกว่า
ไอ้เหี้ยไปพี่จะได้
ด้านซ้ายออกซ้ายออกซ้ายจับมองกันเอามา
มา ไอ้สัตว์นะ
ไอ้เตรียมตัวไม่จับไม่ได้
ผมไม่เข้าพุ่มแล้ว
เอาไม่
ไม่เข้าเหรอสักหน่อย
เอารอดูบูธก่อนเลยอ่ะบูธจับได้ก็ผ่าไม่รู้นะ
โอ้โหไปเดี๋ยวก็ไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นไป
ไอ้
โชว์ให้ดูหน่อยดิ
มาบูธนายจับก่อนนายอ่ะ
มี Master Ball ไหม
ไม่มีเว้ย บอลขาว
บอลขาว
ไม่ถ้ามันจับได้นี่เราชิบหายกันแล้วนะพี่
ทำไม
กดดันเหมือนกันนะ
นั่นดิ
ไอ้ไม่ได้อะตีทิ้งไป
โอเคจบ
เรียบร้อย
ไอ้โคตรแบบปวดชิบหาย
มาถึงป่าแล้วมีบอล3ตัวนี่กูต้องเข้ายิมบอล3ตัวเลยบอล4 4 4 4
อาจจะสองก็ได้อาจมอสอาจจะเจอเคซี่ก็ได้
เออ ผมจะเคซี่อีกผมอยู่หน้าป่าแล้วเนี่ย
โอเคโอเค มา
ไป
ไอ้
เอาผมเจอหมูอ่ะ
เดี๋ยว
เจอหมูเอาพี่ไม่จับอีวีอีกตัว
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ไม่จับไม่ได้มันห้าม
อ๋อมาห้ามจับเหรออ๋อ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้มันไม่มีเสียงให้ปลาบอล
มันซ้ำ
อ๋อเหรอ
ไอ้สี่ตัวเลยอ่ะมันหัวเคลียร์กัน
ไอ้ที่บอลจัง
ไอ้
อ่ะผมได้หมูผมได้หมูเร็วเร็วเร็วรีบฆ่ารีบฆ่ารีบฆ่า
เคลียร์ งูอยู่แป๊บนึง
เอามาตัวไหนตัวไหนตัวไหน โอ้โห
โอ้โห
แก้มันต่อยตายได้ป่าวะ
คุณต้องทำอะไรไฟพันมันตายเนี่ยถ้าเลือกพันไม่ได้
สม็อก
สม็อกได้อยู่แต่ถ้ามันติดพิษอะทำไง
ทำใจไป
ทำใจ
สม็อก
สม็อกแล้วก็จับไปเลยเออสม็อกทีหนึ่งแล้วก็จับนะ
แข็งตัว
ไอ้เชี่ยโอเคได้อีกรอบ
เฮ้ย
พอแล้วนะมั้งเดี๋ยวมันติดพิษนะชิบหายนะ
เอ้า เอ้า
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มัน teleport
ไอ้
อะไรทำอะไร
มัน teleport
นายทำอะไร
มัน teleport
เอ้า อดจับเฉย
โอ้ my god โอ้โหนี่เข้ายิมมีมอนแค่2ตัวนี่หายนะ
พี่ ผมฆ่าหมา4 ตัวแล้ว
ไอ้ก็มัน teleport ทำไงวะมันจะ teleport สองตัวแล้วกันโหดยังโหดยังเกมนี้โหดยัง
ผมว่าน่าจะตายนะ
ไอ้มันข่มเพื่อนนี่แหละ
โหดเพื่อน
กูโด
มันไม่ได้โหดไม่ได้โหดเกมเลยสัตว์ไม่โหดที่ teleport ไอ้เหี้ย
นหัก กูโดนหักเหลี่ยมอะมันไม่เกี่ยวกับเกมยากก็ยากแล้ว
ก็ดีไงก็เหมือนตอนแรกๆไงตอนเขาเริ่มต้นยังไม่เต็ม6ตัวไง จะเขาเล่นอนิเมะนะแต่ค่อยๆเดินทางอะไรเงี้ย
อ๋อค่อยๆเดินทางใช่ไหม
เออค่อยๆมีทีละตัวสองตัว รับเลือกตัวที่ถูกเลือก
อ๋อค่อยๆมีทีตัว2ตัวในเกมที่แม่งยากชิบหายเนี่ยนะ
ไอ้ มันมีฟูด้วยเหรอ
เปลี่ยนเถอะขอร้อง
คุณไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องกลัวมันก็แค่แมวแล้วว่าเออแชร์กับเบียร์อะไรออก
มันต้องเลือกก็เหรอ
ไม่ต้องเลือกไม่ต้องผมไปเลย <laughs> คุณชอบความตื่นเต้นไหมเหรอ
ไอ้เกาทีแบบโอ้
ตื่นเต้นเกิน อ่ะ ขึ้นมาจับบอลข้างบนก่อนนะ
ได้จ้าได้จ้า
ขอตัวมันๆตึงๆหน่อยสิ ของเราเจออะไรมันคีบว่ะ
เอ้ยมาเจอมัดขีบว่ะบอลมีกี่ลูกอ่ะ
10 กว่าลูกอะ
มึงจะซื้ออะไรเพิ่มไหม
บอลดิ
กูซื้อบอล
กูซื้อเกตบอลหมดตัวบอกเลยตอนนี้
มีเก็บบอลขายแล้วเหรอ
เอามากูได้แล้วมา
ไม่มีว่ะ
รอชื่อ
จับได้เหรอ
ได้แล้วมา
ไอ้
เนี่ย
ดวงดีจังวะ
กดดันเหรอกดดันเหรอจัดไปดิข้างบนใช่ไหม
เดี๋ยวบอกว่า starter จับยากไง
เออกูดวงดีวันนี้มา
เฮียกูสุกูเจอ teleport
โอ้อย่านะอย่าแล้ว
อยากนะมึงขอสัก3ตัวขอร้อง
โอเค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 
อ้าวมาคู่ที่กาว่ะเอามาเฮ้ยโอ้โหอะไร
ได้เวลาฆ่าแล้วสินะ
เฮลคอส
นี่ละ
โอเคโอเคเลย
ตายแล้ว1 2 3โอ้โหยิ่งกว่าโปรสิกับคุณ
ไอ้ลูกเดียวติด
ง่ายมากเลยโอ้ย
ไอ้กูแตกเลย
หายแล้วไงยังไงโอ้บูทพง
หลับแล้วไงต่อ
แล้วปลาบอลนี่
หรอ
นี่
วิธีคนไร้ทาง
พื้นฐานสุดแล้วมันต้องติดเว้ย
โอ้ สุดยอดจริง
เอาสุ่มชื่อสุ่มชื่อข้าวหมูกรอบ
หมูกรอบ
ดูนี่มันเปลี่ยนเมื่อไหร่
เออว่ามันเปลี่ยนร่างยังไงวะเช็คว่ามัดขีด
แล้ว
ไม่แย่ไม่แย่
ผมดูก่อน42เลยอ่ะ
ทำไมคุณทำไงมาผมไม่มีอีโวมั้งอะ
ไม่คุณแค่ดวงไม่ดี
ไอ้นี่ตายไม่เป็นไรไป let's go
อะไรนะตายมีผลดิ
เอายา
พวกกูตาย เออใช่ยังมีถ้ำอีกตัวหนึ่ง
เออว่าจริงด้วย
เออไปถ้ำ
กูไปก่อนแล้วเจอกันเพื่อน
คิว ไอ้
ไปแล้วโอ้โห
เป็นเรื่องเป็น ความคิดที่ดีเป็นความคิดที่ดี
เออลืมไป
โอ้ my god
ไอ้เจอทันเดอร์ไอ้มันจับได้ด้วย
โอ้ my god
มีบอลเหรอ
มี
กี่ลูก
กูมีพร้อมเลยมาจาก โอ้โห
คุณจับให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน
สุดยอด
อุ้ย เออแช็คตาย
นายทำอะไรของนายเนี่ย มอนนี่ก็น้อยอยู่แล้ว
ไม่มันต้องเปลี่ยนเว้ยไม่งั้นมันโดน fairy ตีขึ้นมาไอ้ปูก่อนจะเป็นลายต่อไปแล้วเนี่ย
อย่าทำอย่างนั้น
มันไม่มีแฟรี่หรอกแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มันกด fairy มา
โอ้โถชิงลิงกู
Meanwhile.
มันมีคนเอ้าไอ้มันจับยากขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮ้ย
อ่ะต้องลองดูละ
ได้สอง
มันยากอะไรขนาดนั้นนะโอ้โห
ข้อคิดแล้วไงต่อ
โอ้โห
คุณต้องสู้นะ
โอ้โห
ไม่มีแม้แต่กระเตื้องอ่ะ
มาดูดิว่ากูเจอตัวอะไรอะมา
คุณยังหวังกับทันเดอร์อยู่เลยเนี่ย เหลือกี่ลูกเราอ่ะ
กูจะเอาให้ได้ ไอ้มันเป็นไปไม่ได้คุณ
ตีไปแล้วอ่ะ
พี่ผมจับไม่ได้พี่ผมจับไม่ได้ มันยากจังวะ
โอ้ย
โอ้คุณผมมีวันที่จับมันได้แน่ๆเลยวะ อ่ะเปลี่ยนเป็นบอลขาวจะมีโชคเปอร์เซ็นต์จับเท่ากันด้วยนะ
โอ้โห กระดิกลูก
ทีเดียวอ่ะ
ยากอ่ะจับยากไปอ่ะ
พี่อาจจะลาก่อนวะ
ไฟฟ้าแล้วคุณ
ต้องไปละ มันต้องไปละ
ไม่เบียร์จะตายไหม
น่าจะตายแต่มันต้องไปละ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมว่ะเยี่ยมว่ะจับน้ำตอนได้
เฮ้ยน่าเชื่อเลย
เฮ้ย
อ่ะแล้วใครต่อคุณเดินได้หรือยัง
โอ้ยเดี๋ยวกูยังไม่เจอเลยนะนึง ถูก teleport
ไอ้อย่านะ
ชิบหายแล้ววะทุกคน
อะ
ฮะอะไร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 
ลงไปบอลเหลือ2ลูก
ไอ้
พี่พูดความจริงมา
ได้เหอะโอ้ยชิบหาย
เซตล็อกกูไปแล้วเซตล็อกกูไปแล้วเซตล็อกนี้คุณกำลังลงปากเหวแล้ว
ลูกสุดท้ายนะ
โอ้ my god
ลูกสุดท้ายไปเหอะได้เหอะ
เก๋บอกไม่ไปแต่แรกวะ
โอ้
ไอ้เซตล็อกเสีย
โอ้ย
กูเกลียดมึงทุกคนเลย
แม่งเอ้ย
โอ
จบ้การ
ย
ต่อตั้งกัน
แม่งเอ้ยนี่ก็ต้องเข้ายิมโดยการมีบอล2ตัวแล้วเนี่ย
กูอยากตายทั้งทีมตอนนี้เลยไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว
โอ้โหกูละเชื่อเลย
ผมขอเก็บไอ้นี่ไว้ในกล่องได้ไหมผมไม่ใช้มันก็ได้
เออได้เอาเลยตามสบาย เดี๋ยวเนื้อเก็บไปต่างหน้าฮะ มา
เอาใครออกก่อน
กูเนี่ยรู้กูตายแน่
ใครก็ได้เอามาเถอะ
มากูกีตาร์ไปโอ้โหคุณ
3 ตัว
ชิบหายแล้ว
โอเคไฟฟ้า คุณต้องเปลี่ยนแล้วนะดิโซ่คุณต้องแบกแล้ว
โอ้ my god คุณผมต้องฮิวอ่ะ
ไม่มี potion ด้วย
เอ้าเปียกไป
ฮะ
ไอ้เบียร์ตาย
What Oh my god
เอาล่ะนี่คือสุดท้ายของเบียร์แล้ว เยี่ยมไหมจ๊ะ
วันนี้พี่เอกทำให้ผมปวดร้าวประมาณ3 รอบแล้ว ตายไป
เอาเหี้ยเยอะกันเธอบอกตายก็ตายหมดเลยนะ
เออน่ะไป
ข้าวหมูกรอบห้ามตายนะเก็บโอเวอร์นะ
วิ่งแข่งวิ่งแข่ง
อาร์มเติร์สไป
แล้วทำไมพี่คุณตายอ่ะไอ้ต้นอ่ะ
ก็ผมปล่อยมันตายพี่เอกตายผมก็ปล่อยตาย
เปิดตายทำไมคุณต้องตีให้จบดิ
เอาเหรอได้เหรอ
ได้เขาถ้าเกิดมันมีคนตายในแมตช์นั้นก็เล่นให้เต็มที่
ใช้ได้ครับใช้ได้จนจบเกม
อ่ะผมเ
ไอ้แล้วจะยังไง
ต็มที่มากตอนนี้ไป ไอ้กูตาย
เหลือแต่มัดสิบทำไงอ่ะ
ถ้ากูมี Thunder นะ
ถ้ามึงมี thunder
กูมีโอกาสชนะมากกว่านี้เยอะเลยโอ้ย
เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่มา ไอ้ปีมึงมาบ่อยจังวะ
เคยฟ้า
กูไม่ชอบเลย
เฮ้ยฟรีเหรอ
โอ้โห
ฮิโรฮาราชิ
นี่เอา คุณจะควิวดิ
ลาตาต้าโอเคกูฮิโรฮาราชิแล้ว
แล้วตาต้าเดียว
เอาไม่เขาโหวตอ่ะ
ฮะ
ไม่เขาโหวตเจ้าซ้ายขวาเลยเอาโหวตดิ
จะโหวตไหม อ่ะดูเปิดของทุกคนดู
ฮะโหดเหรอ
อ่ะ
ก่อนอ่ะ
โหดทำไมอ่ะโหดเหรอพี่เอก
กูยังไม่เปิดกูยังไม่เปิดผมยังไม่เปิดโหวตมา
เอ้าทำไมคุณไม่เปิดก่อนให้เขาดูไงเพราะตอนเรื่องจะรู้ว่าลงอะไรดีสุด
กลางขวาซ้าย
โอบีแบ็กพัตตาต้าไอ้คอกันเลยลองอะไรก็ได้อ่ะไม่กล้าหมด
กากหมด
ฮอซีแมนไมท์แล้วก็โพลีกอน
ก็1 2 3
โอ้มีแต่คนเลือกสาม
หลาสุดเหรอฮิโตฮาราชินายอะไรโพลีกอนเอกอะไรอ่ะ
โพลีกอน
โพลีแบ็กโพลีแบ็ก
อ้าวก็ดี
ว้าวดีดีดีพี่ดี
ปิด
ใช่
ไป
ไปลุยลุย
แมนยู
แมงยูตามมาหลอกหลอนเหรอ
แมนยูแล้วก็อะไร93ใช่ไหม
แมนยู93เอามาบอล
เอามาเล่นหนึ่งมาเร็ว
ถนนเส้นหนึ่งนะ
เดี๋ยวผมคุยกับแม่ก่อนแม่ลงรองเท้าก่อนนะ
ไอ้
สั่นเคินเลย
กูไม่อยากได้
เอารีฟ
กูของจริง ไม่เดี๋ยวเจอกู
ไหนอะไร เอ้ย
โอ้
กู tackle ดีไหม
มันไม่ใช่นี่แล้วอ่ะ
ว้าว
อ้าวเรียบร้อยไม่ได้จับไอ้มีคน tackle ตาย
What the
เอา
เป็นไปได้ไงวะ
มันไม่เอาสองไอ้
แค่ขึ้นเลยนะ
เอามาถนนเส้นต่อไปมา
ข้างบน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 
มันตึงๆนี่มาเนี่ยขอคิโมริ
เดี๋ยวขอซื้อบอลเพิ่มแป๊บนึงซื้อบอลเพิ่มก่อน
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ
ไอ้กูจับไม่ได้เจออะไร
เจอช้างว่ะ
เจอช้างเหรอไหนโชว์ดิ
เฮีย
เจอ
มันดื้อว่ะทำไงอ่ะ
ไอ้
นี่เจอของผมของจริง เวลเมอร์
เรียบร้อยช้าง
Another one.
รอชื่อเฮ้ย
เฮ้ย
มอสอยู่แท็กซี่อยู่วะ
มึงจะเก่งอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ย
มันสเต็ปไอ้มันสเต็ปมันตีแรง
เออใช่ตัวมัน normal tackle เป็นท่า normal ก็เลยแรงกว่าปกติ
มึงจะเก่งอะไรขนาดนั้นนะ
ก็ดีแล้วก็มันเก่งก็ดีแล้วแต่ไม่ใช่มาเก่งกับคนอื่น
แม่งเอ้ยชิบหายเอ้ย
กลับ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 
เดี๋ยวบอลกูคืนมา
เมื่อกี้เสียไปกี่บอลเหรอ
เรา
โอ้พี่
ปาไป4 ลูกอ่ะ
400 ไอ้8ลูก
ไอ้ มันยังไม่เท่าความรู้สึกผมตาก่อนเลยพี่ไป
หยุด tackle สักที
ไปป่าต่อไป ว้าว
ปลาเลยดีกว่าไอ้ปลา
ไป let's go โอ้ไม่ได้ไปแล้วปั๊บโอ้มันน่าจะไม่ได้ว่ะคุณผมต้อง tackle
จริงเหรอใช่เหรอเดี๋ยวได้เย็น
ผมต้อง tackle
Tackle เลยเหรอผมว่าตาย Tackle เนี่ย
แค่ tackle มึงยังแบบกลัวกันขนาดนี้ tackle หนึ่ง
โอ้โห
ฮะ
ช้างกูมันไม่ยอมไปเว้ยปล่อยแล้วมันบอกว่าฉันมันเป็นห่วงกูมากแล้วมันก็ไม่ยอมไปเว้ย
จริงเหรอออริทิ้งไม่ได้เหรอ
เออ release ไม่ได้อ่ะ
คุณ ผมต้อง tackle หนึ่งที
เชี่ยอิเล็กไทรชิบหายแล้วเป็นไฟฟ้า
กูปาไปเสียหลายลูก จะไม่ได้ดิวะ เออ
โอเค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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ชื่ออะไร
นารูโตะ
Hand of God OB
ดูในโปเกเด็กนี้มันโบยังไงมอนที่มีเนี่ยอ้าวมันโบ
โอ้
อะไรนะโบไม่ได้เหรอ
เออกูติดโพลีแม็กตลอดชีวิตเหรอเนี่ย
โอ้
อ้าวกูโบไม่ได้
ผม 30 at night โตและอะไรตัวเนี้ย
เดี๋ยว
เออดูตรงนี้ที่ตัวชื่อกูล่ะ
แล้วตัวที่จับมาเมื่อกี้อิเล็กไทรล่ะโบเป็นตัวอะไร
สไนเวอร์นะจ๊ะโอ้ my god
โอ้โหอยู่นะเปลี่ยน 21ปุ๊บแล้วไป10ต่อเปลี่ยนได้เลยนะ
โอ้ปวดหลัง ใช่เหรอกูไม่อยากเปลี่ยน
เออปุ๊บกลายเป็นกรอสรถเลท
เฮ้ย
กูจะกด B รัว
ทำไมคุณอยากเป็นกูแลบแกหลอบเหรอ
ทำไมโกงอ่ะ
ๆใช่มันจะไปแกหรอก
แต่อีโว เป็นไงล่ะอิเล็กไทรกู
ไอ้แปลเมตากอส กู
เมตากอสว่ะ
ต้องใช้หินน้ำอ่ะ
มัน ไทย
เออชิบหายติดพิษ
No จริงเหรอ โอ้ no
โอ้ no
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 จริงเหรอ
เอาล่ะครับ
ทีละเก้าทีละเก้า
มีอยู่13
ทีละเก้าทีละเก้าได้อยู่ได้อยู่13 พอ
ช้าๆ กูเลิกเล่นตอนนี้มันโอ้โหหนึ่งที
อ๋อหนึ่ง
ได้ถึงทันเมื่อกี้กูเดินมาแล้วกูรู้
โอ้ยอย่าเดินอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง โอ้ย โอ้ตู้ค่าเก้าเจ็บเหลือเกิน
โอ้ยซีด
โอ้ my god
ยังไงวะอู้
โอ้
ถึง
เดินจอยออกมารับได้ไหมไอ้เหี้ยเดินจอยออกมารับดิ
กูฆ่าอยู่ รอ
กูละเสียว
อุ้ยเขียนว่าเก็บเวลดีว่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
อะไรอะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร
อะไร
มันเป็น arena trap
แล้วยังไงอะ
กูตีมีแต่ tackle กูตีมันไม่เข้าอ่ะได้เว้ย
อ๋อตีไหวเนาะ
โอ้ยกูจะตกใจเลย
ไอ้เหี้ยกูตก
โอ้โหไหวไหมเนี่ย
เรามี potion ไหม potion มีก็ซื้ออะ
Potion กินก่อนพี่หิวหรือเปล่ากินก่อนกินก่อน
มีปะวะ
ไอ
ไม่มี
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยยังใจเย็นนะ
ยังอะไรยังไม่ตาย
ยังมีความหวัง
ตาย
เรียบร้อย
งูพวกเราตายแล้วอ่ะ
กูยังไม่ทันได้เก็บเวลเลย
ไอ้ arena trap ไปอ่ะโคตรเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปแก้ตัวที่ถนนเส้น
เป็น
เป็น
ต่อไป
กูเป็นมากตอนนี้
แม่งเลย
ไอตัวเอ๋เมื่อกี้มันแปลมีตะกอป่ะหรือว่าตัวนี้
ไม่ตัวที่แปลเมตากอสเป็นตัวที่ตาย
อ๋อ คนน่าสะใจดีว่ะ
ไอ้
ยังไม่ตายด้วย
หาย
พี่
เอามา
ขอขายมา
ขอตัวตรงมันๆตึงๆนี่
มา
หาตัวอะไรโชว์ดิ
มา
เฮ้ยมันตึง
ไอ้วันนี้ต้องกู
เดี๋ยวก็รู้
Not bad.
โอ้สุดยอด
Hello, how are you?
ไอ้ กูอะไรไอ้น้ำ3ตัวกูพี
ฟรีบาท
เหี้ยฟรี
มาร์ไอ้
ไป
ยุติธรรมดียุติธรรมดี
อยู่ที่เท่ากับผีนี่ไม่มีท่าโจมตีไหมเนี่ย
I am under the water.
ผมจะรอดไหมครับคุณ
มี
รอดคุณรอดอย่า tackle มันตายแน่
ไซบีม
แตก
ทำอะไรไม่ได้
คุณเร็วเยอะไปกูได้แล้ว
กูไม่ได้ กูไม่มีวันได้กูไม่มีวันได้
มีท่าตีท่าเดียวเลยเหรอ
มันมี Psybeam เหมือน Tackle แต่มันเลเวล4มันห่าง10เวลเลยนะ
โอ้ไม่น่าได้อะพี่
โหไม่ได้ถ้าคุณตายเนี่ยตายแน่นอนอ่ะไม่เอ้ยขอเหอะจับได้เหอะขอร้อง
หนึ่งสอง
ไอ้ไม่มี 3
โอ้โห
แย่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 ละแย่ละแย่ละ
ชีวิต
โอ้
โอ้โหมันไม่ดิ้นเลยอ่ะ
พี่อยากให้มันดิ้นไหมเดี๋ยวบอกให้มันดิ้นให้ดู
อย่าให้มันดิ้นอย่างนั้น
เดี๋ยวตายตาย
หนึ่ง
ไอ้ไม่มีคำว่าหนึ่ง
ไม่มีหนึ่งโอ้โหไม่รอดว่ะ
ยังไงได้เหอะ
โอ้โหกดเหมือนแบบตอนเด็กๆอะ
โอ้โห
A B A B ตลอดเวลา โอ้ไม่ได้ผมว่าไม่ได้
เอางี้
เนี่ยลอง tackle เล่นๆไหม
เราจะผ่านบอลไปเยอะมากไปวัดกันตัวหน้าไหม
หรอ
เหลือกี่ลูก
เนี่ยลอง tackle เล่น
ผมเหลือ3-4 ลูก
ถ้าปลาหมดแล้วไม่ได้ตัวหน้าจะมีจ่ายซื้อบอลไหมเนี่ย
ไม่มีหมดแล้ว
ๆไอ้เว้ย
ไม่เกมมันยากขนาดนี้เนี่ย
ลอง tackle เล่นๆดูก็ได้มั้ง
เล่นเล่น
ไม่มีเล่นนะ tackle เนี่ย
กลัวแตกอะ
กูก็แตก
แตกแหละว่าแตกทั้งคู่
ภาพกูเห็นคือแตกทุกตัวแตกหมด
ยิงอะไรก็แตก ยิงอะไรก็แตกอ่ะ ต้องมาลุ้น Lanturn อย่างเดียวว่าเลือดมันถึงไหมอ่ะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่เข้า
อ่ะ tackle ไปเอาไปกู tackle มา
โอ้จริง tackle ไปเถอะงั้นอะ tackle ไปเถอะ
กูจะตายก่อนมันเนี่ย
สูบเป็นอยู่ตายแทน
เออ
ไอ้
ไอ้เหี้ยขยับไม่ได้โอรันเบอร์รี่
Tackle ไปเถอะ
มึนอีก โอ้โหติด
ชา
โอ้โหโอ้โอ้
มันทรมานขนาดนี้วะเนี่ย
ตีตัวเอง
โอ้ จะได้ตีตัวเองจะได้ตีมันไหมเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
ไปรอบนี้ต้องได้
เฮ้ย
ก็ทำตั้งนานก็จบไปแล้ว
แต่ผมน่าตายนะตอน tackle อ่ะ
ลูกท้าย
โอ้ ขอเหอะมาเหอะ
หนึ่ง
โอ้โห
rate มันยากมาก rate มันยากมากเอาป้ามันนี่มีรู้เรื่อง
มันร่างสองไงมันร่างสองไง จบแล้วไป
กด A B รัวๆ
โซลงโซตายกู
โอ้โหจบ
เอาจบ
เรียบร
ไอ้จบ้ไป
อย
ผมไม่มีบอลผมไม่มีบอลแล้วอะ
ไปเลิก
แล้วไงอ่ะกูมีผลกับทุกคนเลยแหละ
ไอ้ อดจับ
ไปสู้เทรนเนอร์ให้หมดเอาตังค์มา ขายเบอร์รี่ไหม
เดี๋ยวจะตี
เออ
มนุษย์ตกปลา
ขายเบอร์รี่
ไปขายเบอร์รี่ถูกขายอะไร
เฮ้ยฉิบหายแล้วจบแล้วจบ
อะไรจบอะ
อะไรจบอะไรจบ
กูสู้มันไม่ได้
แล้ว
แล้วทำไมอะ
เรามีตัวเดียวไงก็จบแล้วไง
เอ้า
เอ้า
นี่คือรีเกมเหรอ
ใช่เหรอ
ไหนลองสู้ก่อนดิ
รีเกม
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
หลับมันดิหลับมันก่อนหลับมันก่อน
หลับพี่ทำให้มันหลับร้องเพลงให้มันฟัง เออแล้วไงต่อ
หลับไม่หลับอ่ะหลับ
หลับมันไม่หลับไปก่อน
ไป
เออตีอีกทีนึง
หลับไป
หลับต้องหลับ
มียาป่ะ มียา
มี
อย่า
ได้อยู่
โอ้โห20ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย
โอ้รอด
โอ้ เหี้ยนึกว่ารีเกม
ตายชิบหาย
ไอ้ผู้เชียร์บอลเมื่อกี้
คือหยุดทุกอย่างเลย
คริปโตสิตแม่งโชคดีไงโดนทุกรอบ
คุณสู้ได้ไหมเนี่ยมันมีดาวหรือเปล่า
ไม่มี
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ดิน โอ้แต่ฮะจะเยอะตีไม่โดน
เอ้า
ไอ้มันเริ่มเพิ่มวะมันเติมยาเหรอ
เติมยา อ่ะเฮ้ยมองไม่เห็นอีก
ไอ้เหี้ย
มา
กูไม่โอเคแล้ว
เราจะเข้าป่านะจับมอน
หายแล้วมองไม่เห็นแล้ว
ไอ้นี่ไม่ได้
หายแล้วชิบหายไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะแมนยู
ไอ้ตาบอดอะมันตี
แมนยูแมนยูตีเบ้าเฮ้ยแมน
ไอ้
ลืมตาก่อนทำไม โปเกมอนไม่ลืมตาวะ
แมนยู
ผมมียาอยู่ไม่ต้องกลัว
สองอันสองอันสองอันยัดเข้าไปยัดเข้าไป
เอามาว่าใจทีนึง
ยัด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 แท็กเคิลไปไม่โดน มันโดนรถ ความแม่งไปเยอะ
เออโด
โอเคโอเคกลับบ้าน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 
น
โอ้ยลายจริงๆชีวิตเนี่ย
มาจับมอนมีซื้อมากี่ลูกอ่ะ
10
10 ลูกเลยเหรอ
ลูกหมดเลย มีเท่าไหร่ใส่หมดตอนเนี้ยคุณผมเข้าผมเผลอเข้าไปแล้ว
จับให้ได้ก่อนเข้าบ้าน
ดันฟาน
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ยเจอ
ปูปิต้าเลยเหรอ
ประเด็นคือกูจะจับมันได้ไหมก่อน
อ้าวอะไรกัน
อ้าว
อ๋อเชิญอาจารย์จับให้ติดก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ลองจับแบบหลับดูอ่ะกูได้แล้วกูได้แล้วกูรอดแล้ว
เอาละอาจจะไปช้าจับยาก
อ้าวทำไมกูจับไม่ได้อะ
อ่ะเอกแนะนำดิทำไงทำได้ช็อกเอ้ยเธอช็อกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ tackle ก็ไม่ได้ Psybeam ก็ไม่ได้ตายหมดอะ
มันต้องเป็นอย่างนี้จริงเหรอเนี่ย
คุณคริสสิคริส 1 2 3
2 3
โอ้ย
เกือบตาย
เอาล่ะข่าวกูเลย
โอ้ยเฮีย
ข่าวกูแล้ว
เอาละโอบูท
ปาดหนวดเลยเมื่อกี้
ไอ้ต้องจับให้ได้
ไอ้น่าง่ายนะเนี้ยน่าจะง่ายไม่มีอะไรต่อแล้ว1 2 3ติ๊กโอเค
2 3
โอเคติด
โอเค โอเคโอเค
ชื่อ
รอดแล้ว
โปรแม็กอัลตร้า
โปรแม็กเอา ฮะ
ไหนดูดิว่ามันแปลงอะไรไอแปลงเป็นตัวอะไร
ดูดิไอ้
ไม่ใช่ดินจา
ไม่โวหรอกถึงยิมนั้นก็ค่อยว่ากัน
โอ้เหรอ
อุ้ยอ๋อไม่ใช่นินจาเลยเหรอดีจังวะ
มันกากปะ
ก็อบีมันสุ่มนี่ก็กะแล้วล่ะ
อ๋อ
แต่ใช้ได้อยู่แต่ใช้ได้อยู่
ไอ้
เอาโนอีโวเหรอ
โดยโวอีกแล้วกู
ไม่โวอีกแล้วโอ้บูทไม่ได้ตัวไม่โว
โอ้น้ำเลยเหรอ ผมไม่มีวัฒกรรมด้วย
เฮ้ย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 
โปรอัลต้าแม็กซ์กำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลังย่ำแย่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god
เฮ้ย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 
ไอ้กูจะจับยังไง
ไอ้
โปรอัลต้าแม็กซ์
ไอ้ไปแล้วโปรทำแม็กกู
แล้วคือกูเจอน้ำ
เขาเผลอ
กูเจอน้ำ
เออยกโหแล้ว กูระปวดตาจริงๆ
โอ้
โอ้
ได้อยู่
โอ้ เหลือตัวเดียวอีกแล้วเหรอ
ก็คือตัวนั้นห้ามใช้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ไอ้กูจะน้ำอยู่แล้ว
hard mode เหรอ
ไม่รู้อ่ะแป้ง
ไอ้ชิบหายเนี่ยกูเจอไม่พอกันเลยกูเจอพืช
กูเจอนะ
เฮ้ยกูจะตาย
อีกแล้วเหรอ
หลับมัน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 
หลับแบบหลับพี่ร้องเพลงมันฟัง
อันตรายชิบหาย
โอ้ my god
อัดยาอัดยา
กินแอสตราเซเนกาไปก่อน
เฮ้ยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เลเซอร์บีมที
นี่ความเสี่ยงนี่มันอะไรเนี่ย
โอ้คุณดูท่าวิ่งดิ clock up
เฮ้ย
<laughs> clock up
นี่มันลอยแล้วล่ะ แค่นี้ก็จะ
พืชโอ้โห
เจอเพื่อนอีกแล้วเหรอ
เจอแต่พืชกับน้ำแล้วกูมีแต่น้ำ
นี่อะไรยังไม่จับมอนเนตี้ข้างๆเลยเหรอเอ
โอ้ร้อง้
ย
พี่ร้องเพลงพี่ร้องเพลงก่อน
ร้องเพลงไหม
ร้องไปแล้ว2 รอบไม่โดน
ร้องอีกทีร้องอีกทีนึง
ร้องมาร้อง แซะมันโป้ง
มันก็พอได้ไม่ใช่เหรอวะ
ไหว
หลังจากนั้นไม่นานครับ ekcaliber ครับก็ได้สร้างความตื่นเต้นกับพวกเราอีกแล้ว
ดูดิพี่มันน้ำพี่
เล่นเกมการจับ
เข้า
ได้อยู่เรียกว่าห่างอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวร้องเพลงไม่หลับ
เจอสิทธิ์ไม่โดน3 รอบติดไอ้ใครคิด
ยาหรือขวดสุดท้าย
อ้าว
โอ้ ไอ้
จริง
อ้าวถ้าไม่โดนจบไปนะถ้าไม่โดนจบไปนะ
กูว่าลีจริง
เอาร้องเพลงให้ฟังสิ
อ้าว อ้าว
ไอ้มันอังโคเหรอโอ้โห
อังกอร์ไปเรียบร้อย
ใช้แค่ค่าเดียว
อ่ะ
อ่า
ไป
ลี
โอ้